ปัญหาความสัมพันธ์ชีวิตคู่นะคะ ทุกอย่างเราสามารถแก้ไขได้ แต่ถ้าวันนี้ปัญหามันยังคาราคาซังทะเลาะกันบ่อย พูดอะไรแล้วสามีไม่เชื่อฟัง พูดอะไรแล้วสามีไม่ทำตาม สามีไปติดมือที่สามแสดงว่าตัวเรายังไม่ได้แก้ปัญหาใดๆ แต่ตัวเรากลายไปเป็นส่วนหนึ่งของปัญหา หรือตัวเราเนี่ยแหละ กลายไปเป็นอาวุธทำลายล้างชีวิตคู่ ต้องระวังนะคะ ผู้หญิงเราอะจำเป็นโดยเฉพาะคนที่เป็นภรรยาแต่งงานแล้วจำเป็นจะต้องมี เสน่ห์ตัวร้ายนะคะ คือคนเราอะเขาชอบเข้าใจว่าการจะปราบผู้ชายไม่ให้นอกใจนอกกาย คือเราต้องตั้งกติกาวางอำนาจ วางคำสั่ง แกต้องอย่างนั้นนะ แกต้องแบบนี้นะ แกห้ามทำแบบนั้น แกอย่าละเมิดนะ ละเมิดนะ แกตายแน่ ฉันเอาแกแหลก ฉันเลิกกับแกแน่ สิ่งนั้นไม่ใช่ วิธีการแก้ไขปัญหาที่แท้จริง และตัวร้ายกว่านั้นคืออะไร ตัวเราเนี่ยแหละเป็นคนไปผลักดันให้สามีอยากนอกกายนอกใจ ใครที่วันนี้อยากจะป้องกันไม่ให้สามีนอกใจ หรือหรือนะคะ อยากสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริง ทะเบียนสมรสลูก ระยะเวลาแต่งงานมานานๆไม่ใช่สิ่งมัดใจ สิ่งมัดใจที่แท้จริงเป็นสิ่งที่ครูบอกได้เลยว่าน้อยคนที่จะทำ แต่มันเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญสำหรับชีวิตคู่ มันทำให้ชีวิตคู่ดำรงอยู่ไปทั้งชีวิต โดยไม่มีปัญหาเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งกัน